How are you today, my friend? I'm good. And you?
สวัสดีค่ะพบกันช่องป้านางค่ะ
Same same.
แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ทุลักทุเลอีกแล้ว ดู ทุลักทุเลอีกแล้วไอหมู ไปวัดไปวัด ไปวัด ไปวัดครับ ไปวัดครับ เข้ามาเข้ามา เอาหน้าออกได้เพราะว่าแล่นรถ ประมาณ20ค่ะ แล่นบ่เร็วค่ะ จะไปวัด พี่อุ๋งอิงไปก่อนแล้ว เอื่อยไปก่อนค่ะ แม่น้อย อีลาแล้วก็พวกป้านนท์นะคะ พากันไปซื้อของ เตรียม งานอะไรอะ วันที่ 12นะคะ
สอง
วันที่12ธันวาค่ะ ซื้อของมาให้
2 มกรา คนปีใหม่
12มกรา12มกราค่ะ มื้องานนะคะสิได้มีการ ตักปลาใช่ไหม
ใช่
ครับ สมัยโบราณเขาซอยดาวนะคะ ในงานนะคะ ก็ซื้อของมาให้ มารวม คนมารวมงานกับ <laughs> เดี๋ยว
ได้ร่วมสนุกกันไง
จับรางวัลค่ะ นะคะ มาตักปลากัน โอ้กระโหลกกระล่นเลยโอ้ เอานาเขามา ไม่ไพ่ ทุลักทุเล ว้า <laughs> ทางดังที่หนึ่ง ว้า บอจริงๆอัน ลุงเดีย ก็ถามป้านางแล้วว่า เธอจะไปวัดไหม พอดีประวัน แม่น้อยนะคะ เอิญว่าบ่ไปวัดน้ำบ่ ตามไปทีหลังดีกว่า เอ้ยหมูไปด้วย หมูสิได้ไปวัด เนาะ วัดหนองคูค่ะ มีเวลาเพียงน้อยนิดแล้วก็เสียสละเวลานะคะ แม่น้อย เอาเสียสละเวลาพักผ่อนแบบเต็มที่เนี่ยเอาเวลานั้นมาหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ พาลูกทำเนาะโอ้โหฝั่งนี้แดดเต็มๆน้องครูค่ะน้องครูไอหมูหูตั้งไอหมูหูตั้งหมดแล้ว
มันมีห้องมันเป็นศาลาดีกว่า
ของที่ซื้อมาไว้ให้พี่น้องที่มาร่วมงาน มาตักปลาจับรางวัลนะคะ
ไปเปิดหน้าต่างอันนี้บ่ได้บ่อันนี้
ปลาซิวปลาซิวบ่
มันสิไปถึงข้างหน้าเลย เอาขึ้นนี้มันก็ง่าย
อ๋อ มีปลาซิว
บอกเฮียจอนนี่เฮียจอนนี่เอาขึ้น
ฮะบ่เจ๊อันปลาที่ตักน่ะมันจะมีปลาซิวมีปลาคอบ่
อีหยัง
หรือจะไดอะบังวะ
อีหยัง
ที่ตักมันเป็นปลาซิวปลาคอหรือว่าปลาฉลามบ่มันนะ
ไปตากอีหยังปลาซิวปลาขอ
หรือว่าเหมือนกันหมดเลย
คือกันเบิดบ่มีปลาซิวปลาขอดอกมีแต่กระดาษเขียนชื่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เหรอ
หมายเลขไปลำเลียงสินค้าคืนนี้มันง่ายดิไม่ต้อง เอามาจับต่อแถวกัน ไม่ได้หรอก แถวกันเลย เดี๋ยว แถวกันมาต่อแถวกันมา
ตอบไม่ได้ค่ะตอบไม่ได้เดินเดินเอาใจช่วย
ด้วยกันค่ะงานบอกงานบุญเป็นบุญเป็นกุศลเฮ็ดร่วมกันชาตินี้เฮ็ดบุญร่วมกันชาติหน้าก็ได้มาพ้อกันอีกค่ะทุกคนที่มาอยู่รอบๆอีหลาน้อยเนาะมีบุญร่วมกันค่ะนะคะไม่ว่าจะทำบุญแบบไหนทำด้วยแรงทำด้วยใจใครมีแห้งก็ออกแห้งค่ะใครมีกำลังทรัพย์ก็ซอยค่ะแล้วแต่ออกหน่อยออกหลายบ่ว่ากันค่ะซอยๆกันนะคะ วัดหนองคูนะคะ พี่น้องของรางวัลต่างๆก็จริงๆมีหลายกว่านี้ตุ๊กตาก็มีนะคะ เยอะแยะ มาจับ มาตักปลา มีรางวัลใหญ่ก็มีนะคะ เดี๋ยวถามป้าวันก่อนว่ารางวัลใหญ่อะไรนะคะ
ลืมอยู่อะไร
รางวัลใหญ่ก็มีนะคะ
นั่งอยู่
เดี๋ยวค่อยแจ้งให้
ตรงข้ามบ้านเฮียนเพิ่น
ฟังอีกทีหนึ่งค่ะว่ารางวัลใหญ่คืออหย่างนะคะ
ถามให้อยากได้เนื้อแห้งมัน เพิ่นสิเอามายำแก้ไอ เอาเม็ดมัน มีแต่ว่าไม่กล้า
มันยำมันได้มันหวาน
มัน เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาวัด ไอหมูมาวัด
ลูกเด็กกับมาค่ะ ลูกเด็กกับมา
ปล่อยแล้วก็เล่นหัวซักหัวขวบ <laughs> มันต้องเลยจับ
จับบ่ทัน
หมูหมูหมู เรียนวัดหนองคูนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ บอกคำโฆษณาด้วยค่ะ12 มกราคมพบกันค่ะ อยู่วัดหนองคูนะคะ เสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยคือเสียงพ่อนนท์ค่ะพ่อนนท์ นะคะ สำหรับคลิปนี้สำนี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า นะคะ ฝากช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ ป้าวัน ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสำหรับคลิปนี้สำนี้ก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ